ลามิน่าสานฝันเด็กไทยได้เล่าเรียน โครงการ 19 ปีที่ 20 โรงเรียนสิงห์สะอาดจังหวัดกาฬสินธุ์ตอกย้ำพันธสัญญา เติบโตเคียงคู่สังคมไทย แม้วิกฤตจะถาโถม แต่ฟิล์มกรองแสงลามิน่ายังคงมุ่งมั่นตอบแทนสังคม ด้วยการส่งมอบอาคารเรียนหลังใหม่ ให้แก่โรงเรียนสิงห์สะอาดอำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์ต่อเนื่องเป็นปีที่ 20 โดยโครงการลามิน่าสานฝันเด็กไทยได้เล่าเรียนริเริ่มขึ้นตามความตั้งใจของผู้บริหารและพนักงานของบริษัท ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2544 ด้วยความเชื่อมั่นว่า ความสำเร็จที่แท้จริงต้องเคียงคู่ไปกับการคืนกำไรสู่สังคม บริษัทจึงได้ริเริ่มโครงการที่ให้ความสำคัญกับการศึกษาของเด็กและเยาวชน เพื่อให้เติบโตขึ้นมาเป็นกำลังสำคัญของประเทศชาติต่อไป กิจกรรมนี้ถือเป็นหนึ่งในพันธกิจหลักของบริษัท ที่แสดงถึงความรับผิดชอบต่อสังคม ในฐานะผู้นำตลาดฟิล์มกรองแสงอันดับหนึ่งในประเทศไทยมายาวนานตลอด 26 ปี บริษัทเทคโนเซลเฟรจำกัด ผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายฟิล์มกรองแสงรถยนต์และอาคารลามิน่า ฟิล์มกลุ่มพิเศษลูมาผลิตโดย CP Film Inc. มาตรฐาน ISO 9001 ในเครือบริษัท Eastman Chemical จากสหรัฐอเมริกา อุปกรณ์บรรทุกสัมภาระทูเล่จากสวีเดน รวมไปถึงผลิตภัณฑ์ดูแลรักษารถครบวงจร Airlux จากสหรัฐอเมริกาแต่เพียงผู้เดียว ยังคงเดินหน้ากิจกรรม ตอบแทนสังคมไทยกับโครงการลามิน่าสานฝันเด็กไทยได้เล่าเรียน โครงการ 19 ปีที่ 20 ทุ่มงบมากกว่า 2 ล้านบาท ก่อสร้างอาคารเรียนหลังใหม่ และปรับปรุงภูมิทัศน์ต่างๆ ให้แก่โรงเรียนสิงห์สะอาดอำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์โครงการล่าสุดเป็นการก่อสร้างอาคารเรียนขนาดใหญ่ 1 ชั้นจำนวน 4 ห้องเรียน ห้องเรียนละ 36 ตารางเมตร มีระเบียงทางเดินและม้านั่ง และได้ดำเนินการส่งมอบในวันเด็กแห่งชาติ ให้กับโรงเรียนสิงห์สะอาดอำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์เมื่อวันที่ 9 มกราคมที่ผ่านมา ซึ่งในปีนี้มีการปรับปรุงพื้นที่เพิ่มเติม ด้วยการเทลานคอนกรีตอเนกประสงค์หน้าอาคาร ขนาด 240 ตารางเมตร นอกจากนี้ยังมีพิธีมอบทุนการศึกษาจำนวน 30 ทุน พร้อมทั้งมอบอุปกรณ์การเรียนการสอน และอุปกรณ์กีฬาให้กับนักเรียนที่เข้าร่วมกิจกรรม ทุกคนจะได้รับเป้สานฝัน ภายในบรรจุด้วยอุปกรณ์การเรียนและของขวัญวันเด็ก
ค่ะวันนี้เรามาอยู่กันที่ลามิน่าสานฝันโครงการที่ 19 ปีที่ 20 นะคะเราอยู่กันที่โรงเรียนสิงห์สะอาดอำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะวันนี้เป็นการส่งมอบท่ามกลางบรรยากาศของ New Normal โดยปกติแล้วเวลาท่านที่ติดตามการส่งมอบอาคารเรียนของเราเราจะมีกิจกรรมอยู่ 2 วันนะคะแต่วันนี้ถูกย่อมาให้จบกระบวนการอย่างรวดเร็วเพื่อเป็นการดูแลและให้ความสำคัญในเรื่องของเด็กฉะนั้นวันนี้เราก็จะมีกิจกรรมง่ายๆกันเพียงครึ่งวันนะคะวันนี้ก็วัตถุประสงค์หลักๆของลามิน่าสานฝันเด็กไทยได้เล่าเรียนก็คือเพื่อกระจายโอกาสในด้านการได้รับการศึกษา ให้ทั่วถึงที่สุดเท่าที่บริษัทลามิน่าฟิล์มจะทำได้นะคะแล้วก็เป็นการสร้างขวัญและก็กำลังใจให้กับบรรดาครูอาจารย์ที่อยู่ในท้องถิ่นที่ห่างไกลในการมอบโอกาสทางการศึกษาให้กับลูกหลานของเราเพราะเรามั่นใจว่าการศึกษานั้นเป็นพื้นฐานที่สำคัญที่สุดในการที่จะพัฒนาประเทศทำให้อนาคตของประเทศชาติของเรานั้นเนี่ยสามารถจะแข่งขันได้ในบรรยากาศการแข่งขันที่เกิดขึ้นอยู่ทั่วโลกนะคะและส่วนสุดท้ายที่สำคัญก็คือว่าเป็นการสร้างความสุขให้กับพวกเราทุกคนไม่ว่าจะเป็นพนักงานของบริษัทเทคโนเซลเองก็ตามหรือว่าทุกท่านที่ให้การสนับสนุนฟิล์มกรองแสงลามิน่าว่ารายได้ส่วนหนึ่งที่เราได้รับจากการจัดจำหน่ายฟิล์มกรองแสงลามิน่านั้นเนี่ยเรานำมาตอบแทนสังคมผ่านโครงการลามิน่าสานฝันเด็กไทยได้เล่าเรียนแล้วก็เป็นโครงการที่ทำต่อเนื่องยาวนานเป็นปีที่ 20 แล้ว เรียกว่าเวลาเราไปไหนก็ตามเนี่ยเล่าให้ทุกคนฟังถึงเรื่องของการลามิน่าสานฝันเด็กไทยได้เล่าเรียนก็ร่วมภาคภูมิใจไปด้วยกันค่ะว่าทุกท่านเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้โครงการนี้เดินหน้าต่อเนื่องมาได้ถึง 20 ปีค่ะ การคัดสรรโรงเรียนเข้าสู่โครงการลามิน่าสานฝันเด็กไทยได้เล่าเรียนนะคะเป็นสิ่งที่เกิดจากความร่วมมือกันระหว่าง 2 หน่วยงานค่ะแน่นอนว่าส่วนที่ 1 ก็คือเรื่องของทีมงานอาสาสานฝันของทางลามิน่าเองแล้วก็ทีมงานกระทิงโทนนะคะที่เป็นกลุ่มจิตอาสา กลุ่มขับเคลื่อนสี่ล้อที่ทำงานร่วมกันเป็นกัลยาณมิตรที่อยู่ร่วมกับทางลามิน่าฟิล์มมาโดยตลอดตั้งแต่โครงการแรกของเราเลยที่เกิดขึ้นที่อมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่มาจนถึงปัจจุบันนะคะทั้งสองทีมนี้ก็จะร่วมกันออกสำรวจตามโครงการที่เราได้รับพื้นฐานจากทางสำนักงานพื้นที่เขตการศึกษาที่เราติดต่อไว้แล้วก็ทั้งสองทีมของเราก็จะร่วมมือกันออกสำรวจโดยที่ไม่ได้แจ้งให้ทราบล่วงหน้านะคะเพื่อดูว่าปัจจัยสำคัญคือ 1 เรื่องของความขาดแคลนในแต่ละสถานที่ 2 ก็คือเรื่องของความร่วมมือระหว่างชุมชนชาวบ้านแล้วก็โรงเรียนในการที่จะร่วมกันสร้างอาคารเรียนให้สำเร็จตามแผนของเราค่ะ เป็นเป้าหมายของบริษัทตั้งแต่ที่เริ่มต้นเลยค่ะว่าถ้าวันหนึ่งเรามีกำลังเราอยากจะคืนโอกาสอยากจะตอบแทนประเทศชาติผ่านการศึกษาการศึกษานั้นเนี่ยเป็นส่วนสำคัญทำให้เยาวชนเติบโตขึ้นมาเป็นบุคคลที่มีคุณภาพก็เลยเป็นโครงการลามิน่าสานฝันเด็กไทยได้เล่าเรียนขึ้นมา สำหรับปีนี้นะคะอุปสรรคที่สำคัญก็คือเรื่องของสถานการณ์โควิดเริ่มจากบริษัทของเราก่อนคือในช่วงที่เราจะต้องตัดสินใจว่าเราจะเดินหน้าโครงการ CSR อะไรบ้างซึ่งในแต่ละปีเนี่ยบริษัทของเราจะมีโครงการหลักๆคือลามิน่าสานฝันเด็กไทยได้เล่าเรียนมินิสานฝันและก็เรื่องของรักโลกกับลามิน่ารวมไปถึงกิจกรรมอื่นๆเช่นสร้างฝันปันรอยยิ้มนะคะแต่ด้วยสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงต้นปีที่ผ่านมาซึ่งเป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่บริษัทจะต้องตัดสินใจพอดีเนี่ย ในระหว่างเวลานั้นก็เป็นช่วงเวลาที่คับขันนะคะทางบริษัทก็ทำการปรึกษากันในคณะกรรมการผู้บริหารของบริษัทก็ตัดสินใจว่าหลายๆโครงการคงต้องระงับไปเพราะเราไม่สะดวกที่จะรวบรวมคนมาทำกิจกรรมปลูกป่าร่วมกันในช่วงเดือนพฤษภารวมทั้งสถานการณ์ด้านการค้าของลามิน่าฟิล์มเองด้วยเราก็ไม่มั่นใจว่าในปีนี้หรือปี 2020 ที่ผ่านมาเนี่ยผลประกอบการของเราจะเพียงพอในการที่จะดำเนินงานเรื่องของกิจกรรม CSR ต่างๆได้หรือไม่แต่สุดท้ายโครงการที่เรา ไม่ว่าจะเกิดอย่างไรขึ้นก็ตามไม่ว่าสถานการณ์การค้าจะเป็นอย่างไรก็ตามเนี่ยเราไม่สามารถที่จะ คือมีหลายโรงเรียนค่ะรอโอกาสที่สำคัญในเรื่องของอาคารเรียนใหม่ๆอยู่เราไม่สามารถที่จะตัดโครงการสานฝันเด็กไทยได้เล่าเรียนได้สุดท้ายเนี่ยทางกรรมการบริหารบริษัทก็เลยตัดสินใจว่าเราจะระงับทุกโครงการแล้วก็คงไว้เพียงรายการเดียวก็คือเรื่องของลามิน่า สานฝันเด็กไทยได้เล่าเรียนแล้วก็เกิดมาเป็นที่โรงเรียนสิงห์สะอาดแห่งนี้นะคะนั่นเป็นอุปสรรคที่1ในเรื่องของงบประมาณอุปสรรคที่2ก็คือในเรื่องขวัญและกำลังใจของทีมงานของเราที่จะต้องออกสำรวจนะคะนั่นก็คือทีมอาสาสานฝันแล้วก็กระทิงโทนซึ่งชุดนี้เนี่ยมั่นใจได้เลยว่าเขาเป็นผู้ที่มีจิตอาสาเต็มเปี่ยมเขามั่นใจในการที่จะออกสำรวจแล้วก็เดินทางแล้วก็ควานหาโรงเรียนที่เหมาะสมที่สุดในแต่ละปีทั้งสองทีมก็ให้ความมั่นใจกับทางบริษัทของเราว่าเขาพร้อมที่จะดำเนินการต่อถ้าบริษัทมีงบประมาณให้นะคะก็ผ่านไปอีกหนึ่งอุปสรรคสุดท้ายก็คือเมื่อได้รับโรงเรียนที่ผ่านการคัดสรรมาอยู่กับทางลามิน่าฟิล์มแล้วก็คือเขาได้เริ่มโครงการช้าช้าที่สุดต้องเรียกว่าอย่างนั้นนะคะคือกว่าจะเริ่มทำการลงเสาเอกได้เนี่ยถ้าเป็นโครงการอื่น เลทที่สุดที่เราเคยเจอมาก็คือเดือนพฤษภาค่ะปรากฏว่าที่สิงห์สะอาดนะคะเกิดขึ้นในเดือนกรกฎาคมนั้นในช่วงระยะเวลาตลอดมาเนี่ย ทางทีมของเราก็ลุ้นกับทางชุมชนชาวบ้านที่สิงห์สะอาดตลอดเวลาว่าจะสามารถเสร็จได้ทันกำหนดเวลาหรือไม่ก็คือเป้าหมายของเราการส่งมอบให้ทันในวันเด็กในปีถัดไปก็ถือได้ว่ามีระยะเวลาเพียง5เดือนเท่านั้นเองค่ะ ก็หลังจากนั้นเนี่ยผลการติดตามตลอดมาปรากฏว่าชาวบ้านชุมชน ประสบความสำเร็จนะคะร่วมมือร่วมใจกันอย่างแข็งขันก็สามารถที่จะ สร้างอาคารสำเร็จได้ภายในระยะเวลาที่เราตั้งใจไว้ค่ะสำหรับโครงการลามิน่าสานฝันเด็กไทยได้เล่าเรียนนะคะเป็นโครงการที่เกิดขึ้นตั้งแต่เราก่อตั้งบริษัทเทคโนเซลขึ้นมาหลายๆท่านที่ทราบประวัติของลามิน่าฟิล์มก็จะทราบว่า ธุรกิจลามิน่าฟิล์มเกิดขึ้นจากแผนการศึกษาสมัยที่เรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะในช่วงปริญญาโทแล้วก็นำวิทยานิพนธ์นั้นเนี่ยมาทำเป็นธุรกิจจริงๆจังๆแล้วก็ผู้บริหารของบริษัทของเราเนี่ยที่ก้าวขึ้นมาได้จากผู้ที่ทำงานทั่วไปเป็นชนชั้นกลางทั่วไปจนสามารถที่จะดำเนินธุรกิจต่อเนื่องมาสู่ปีที่ 26 ได้ก็เพราะได้รับโอกาสทางการศึกษาที่ดีดังนั้นเนี่ยเป็นเป้าหมายของบริษัทตั้งแต่ที่เริ่มต้นเลยค่ะว่าถ้าวันหนึ่งเรามีกำลังเราอยากจะคืนโอกาสอยากจะตอบแทน ประเทศชาติผ่านการศึกษาก็เลยเป็นโครงการลามิน่าสานฝันเด็กไทยได้เล่าเรียนขึ้นมาแล้วก็เราก็มั่นใจว่าการศึกษานั้นเนี่ยเป็นส่วนสำคัญยิ่งในการที่จะทำให้เยาวชนคนไทยของเราสามารถจะเติบโตขึ้นมาเป็นบุคคลที่มีคุณภาพมีความคิดในการที่จะวิเคราะห์วางแผนต่างๆได้อย่างมีเหตุมีผลและจะสามารถนำพาประเทศชาติของเราสู่ความเจริญรุ่งเรืองต่อไปได้ก็เลยเป็นเหตุผลสำคัญที่เราสร้างโครงการลามิน่าสานฝันเด็กไทยได้เล่าเรียนขึ้นรวมทั้งโครงการน้องที่ตามมาก็คือมินิสานฝันนั่นเองค่ะ สำหรับปีนี้นะคะอุปสรรคที่สำคัญก็คือเรื่องของสถานการณ์โควิดสถานการณ์ด้านการค้าของลามิน่าฟิล์มเองด้วยเราก็ไม่มั่นใจว่าผลประกอบการของเราจะเพียงพอในการที่จะดำเนินงานกิจกรรม CSR ต่างๆได้หรือไม่แต่สุดท้ายคือมีหลายโรงเรียนค่ะรอโอกาสที่สำคัญในเรื่องของอาคารเรียนใหม่ๆอยู่เราไม่สามารถที่จะตัดโครงการสานฝันเด็กไทยได้เล่าเรียนได้แล้วก็เกิดมาเป็นที่โรงเรียนสิงห์สะอาดแห่งนี้นะคะ
เรื่องโรคระบาดมันเป็นปัจจัยที่ทำให้เราเริ่มงานเราซะเดือนมิถุนาปกติเราจะเริ่มตั้งแต่เดือนมีนาจะนำชุมชนเข้ามาช่วยหาอุปกรณ์สิ่งของต้องระมัดระวังเป็นอย่างยิ่ง
ปรากฏว่าชาวบ้านชุมชนร่วมมือร่วมใจกันอย่างแข็งขันสร้างอาคารสำเร็จได้ภายในระยะเวลาที่เราตั้งใจไว้ค่ะ
ก่อนหน้านี้อาคารสร้างมา 40 ปีแล้วนะครับ ซึ่งก็เสื่อมไปตามสภาพครับ ขาดความปลอดภัย พอได้ร่วมโครงการนี้ก็ทำให้ได้อาคารที่มั่นคงแข็งแรงถาวรทำให้นักเรียนนั้นภูมิใจดีใจนะครับ
ทำให้ผู้นำพร้อมกับชาวบ้านสิงห์สะอาดมีความสมัครสมานสามัคคีมาสร้างอาคารหลังนี้ร่วมกันครับ
รู้สึกยินดีมากครับผมที่บริษัทลามิน่านำสิ่งดีๆมาให้ชุมชนของเราจะได้เป็นมรดกตกทอดรุ่นลูกรุ่นหลานต่อไปครับผม
ท้ายที่สำคัญก็คือทุกท่านที่ให้การสนับสนุนฟิล์มกรองแสงลามิน่าว่ารายได้ส่วนหนึ่งที่เราได้รับเรานำมาตอบแทนสังคมผ่านโครงการลามิน่าสานฝันเด็กไทยได้เล่าเรียนแล้วก็ร่วมภาคภูมิใจไปด้วยกันค่ะว่าทุกท่านเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้โครงการนี้เดินหน้าต่อเนื่องมาได้ถึง 20 ปีค่ะ
กราบอำนวยอวยพรที่ท่านสร้างให้เกิดโครงการนี้ขึ้นมาขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงมีความเจริญก้าวหน้าขอให้สมมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการครับผม ขอบคุณครับ
ช่วยสร้างโรงเรียนให้พวกเราค่ะ